สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีสหายพี่หมูแฮมทุกคนครับ สวัสดี เอฟ ซี บ้านไก่ชนทุกคนครับ วันนี้มาเจอกันกับพี่หมูแฮมครับในรายการพูดจาภาษาไก่นะครับเด้อพี่น้องครับเออไม่ได้เขารายการโดนแล้วพี่น้องครับกันเนื่องจากกระหูจักไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะพี่หมูแฮมกับบ่สบายพี่น้องครับเออกับพึ่งรักษาเนื้อรักษาตัวครับกับเรื่องกลับมานะครับเราจะได้การขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอบคุณทุกคนครับที่เป็นห่วงคอย support พี่หมูแฮมครับคอยอยู่เบื้องหลังพี่หมูแฮมนะครับเด้อวันนี้พี่น้องครับเออโอ้บ่บ่หวัดว่าใดเด้พี่น้องครับของเจ้าของพี่น้องครับอ่าก่อนที่เขารายการนะครับเด้อก่อนจะไปก่อนจะมา ขอขอบคุณครับขอขอบคุณครับสปอนเซอร์หลักครับอย่างเป็นทางการนะครับเด้อผลิตภัณฑ์ครับของคุณม็อบพี่น้องครับเออขมิ้นแดงครับตาเพชรศิลาและก็ผลิตภัณฑ์ครับของพี่ขวัญนานาภาคครับเป็นมหาชัยนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับขอบคุณอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่มีรายการจนถึงทุกวันนี้พี่น้องครับโอ้พี่น้องเออเป็นอย่างมือนี้คืออัดอยากอัดเร็วพี่น้องครับเออเก่งเขาเก่งเราบอกไว้ก่อนนะครับเด้อเก่งเขาเก่งเราพี่น้องครับไก่คู่นี้พี่น้องครับถูกคู่ครับถูกที่ถูกเวลาตกหลุมรักกันเมื่อวานนี่พี่น้องครับตกหลุมรักกันเมื่อวานนี้นะครับเด้อเริ่มกันที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม พี่น้องครับหน้าสนามชนไก่ครับมหาลาภ เด้อครับเด้อระหว่างนะครับเด้อระหว่างพี่น้องครับระหว่างหมูแฮมบ้าไก่พี่น้องครับเออสังกัดนะครับเด้ออเทิดขวัญพี่น้องครับที่เจอนะครับเด้อกับบอลบุรีพี่น้องครับป้ามันกะคักเท่านั้นแล้วแม่นว่าพี่น้องครับอยากเว่าเง่าอยู่พี่น้องครับแต่พี่น้องครับมัน คัดว่าออกไปพี่น้องครับกะทิว่าโอ้ยเข่าขางแต่ของเจ้าของนะครับเด้อนู่นนี่นั่นพี่น้องครับเออว่าของเจ้าของเพราะเข่าขางของของที่เข่าขางของมือตัวไหนแม่นว่าพี่น้องเลย <laughs> บอกว่าหัวงวนกันไปนะครับเด้อพี่น้องครับเก่งครับเขาก็เก่งเราก็เก่งพี่น้องครับเมื่อวานนี่ตอนที่ไปเบิ้งโตนะครับเด้อตอนที่ไปเบิ้งโตผมอยู่บ่อยฟังนะครับเด้ออันนี้ผมบอกเป็นกลางเลยนะครับเด้อไปเบิ้งโตต่างโตต่างชอบกันพี่น้องครับเห็นกันปุ๊บการนี้เอาถ่ายรูปให้เบิ้งแล้วนะครับแล้วเฮียหมุยถ่ายรูปมาให้ดูแล้วเออกับผมผมกับว่านางเบิ้งเบิ้งเสร็จปั๊บผมผมก็ถ่ายรูปผมไปให้เบิ้งนะครับเด้อต่างคนต่างชอบครับไปหอดปั๊บเออเห็นกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บจับนิดๆหน่อยๆครับเอากันเลยพี่น้องครับก็สุดยอดพี่น้องครับเมื่อวานนี้ก็สุดยอดฝั่งบอลบุรีก็สุดยอดพี่น้องครับเนาะพี่น้องครับจะได้ก็อ่าถือว่าเป็นกำลังคนเบิ้งพี่น้องครับเออพี่หมูแฮมก็ ก็อยากบอกของเจ้าของไอ้หลายบุหลับพี่น้องครับเออแต่กับเอาอันนี้อันนี้คือกลางสุดแล้วเก่งเขาเก่งเราพี่น้องครับเอายังไงซะเด้อครับเด้อถือว่าสร้างสีสันกันไปนะครับเด้อนัดกับชับวิทย์อีกหนึ่งนัดพี่น้องครับเออผู้ใดเขาว่าไงไหมนะครับเด้อฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามไว้นำนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำมีข้อมูลข่าวสารของครูใดครูใดเดี๋ยวพี่หมูแฮมมามารายงานไปเรื่อยๆนะครับเด้อพี่หมูแฮมกับอ่าเดี๋ยวมีคู่อื่นยอดมีคู่อื่นอีกนะครับเด้อคู่นี้เสร็จเดี๋ยวพี่หมูแฮมจะจัดคู่น้าอ้วนซุปเปอร์เจียงให้นะครับเด้อน้าอ้วนกับนัดในฟาร์มพี่น้องครับตอนนี้นะครับเด้ออ่านานาภาคก็ขยับขยายมาที่ สิบเอ็ด เอ็ม เป็นที่เรียบร้อยครับโอ้ถูกคู่ถูกที่ถูกเวลาครับคู่นั่นพี่น้องครับเออนัดอ่านัดวันที่ยี่สิบเก้าพี่น้องครับนานาภาคนะครับเด้ออ่าแล้วมันมีอีกคู่หนึ่งพี่น้องครับเอกร่วมตอนนี้ สิบเอ็ด เอ็ม เท่ากันขันผมจำว่าผิดนะครับเด้ออ่าน่าจะว่าผิดนะพี่น้องครับต่อหลังเขาที่เจอกับจินอ่าจินดามณีฟาร์มพี่น้องครับเออนี่แหละครับพี่น้องครับมันก็เป็นตะเบิ้งพี่น้องกับใกล้คู่นี้กันนะเบิ้งพี่น้องครับโอ้จังไงกะเจอกันพี่น้องครับผู้ใดครับไม่ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยคำใดว่าจ้าได้ครับบางทีครับพี่หมูแฮมบอกออกไปครับอาจจะว่าถือว่าควรถือว่าเป็นอรรถรสในการไลฟ์สดอรรถรสในการอัดคลิปนะครับเด้อยาสะโกดยาสะเกียดกันนะครับเด้อพี่หมูแฮมอยากขี่คุยพุละฮอดดาวอังคารพุละพี่น้องครับ เออแม่นว่าผมบอกถึงว่าเออของเจ้าของอยากขี่คุยกับดาวอังคารหมดแล้วแต่ ผมมาให้เกียรติซึ่งกันและกันดีกว่านะครับเรื่องคือดีที่สุดครับนี่แหละครับคืออ่านิสัยของหมูแฮมเออขันของผู้อื่นโอ้ยบอกคุยให้เขากันเนี่ยเออแต่ขันของเจ้าของออกไปปั๊บดีโอ้ยทอมเนื้อทอมตัวคนเดียวหมูแฮม <laughs> โอเคจากไหนเจอกันคู่หน้าจะเอาคู่ไหนพี่น้องคอมเมนต์มาหรอกนะครับเด้อว่าจะเอาคู่ไหนให้ผมอัดคู่ไหนให้ครับอ่าพูดจาภาษาไก่เดี๋ยวพี่หมูแฮมจัดให้สำหรับวันนี้พี่น้องครับพี่หมูแฮมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันนะครับเด้อเจอกันฝากนะครับเด้อฝากเป็นกำลังใจให้น้ำเด้อพี่น้องเอ้ย